สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ พ่ออี๊ดแม่นุชแม้จะรักง่ายแต่หน่ายไม่เร็ว รักอมตะพ่ออี๊ดแม่นุชที่รักกันกว่า สี่สิบหก ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ใครหลายคนชื่นชอบนั้นคือพ่ออี๊ด สุประวัติ ปัทมสูต ปัจจุบันอายุ แปดสิบสาม ปีแล้ว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นนักแสดงและเป็นผู้กำกับลูกครึ่งไทยโปรตุเกส เกิดที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของขุนไมตรีเสน่หา หรือสวัยปัทมสูต กับทองใบปัทมสูต จบการศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และโรงเรียนพาณิชยการเชตุพน ได้รับปริญญาคณะมนุษยศาสตร์ มหาบัณฑิต กิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ด้านชีวิตส่วนตัวเขาเคยสมรสกับศรีสุดา สุกิจจวนิช มีบุตรทั้งหมด สี่ คน คนแรกชื่อก้ามปูสุวรรณปาดหรือลสวรรณสุกิจจวนิช คนที่สองชื่อกุ้งนาง ปัทมสูต หรือสลัญญาสุกิจจวนิช และชัชเวศสุกิจจวนิช ต่อมามีชีวิตรักกับแม่นุช นีรนุชเมฆใหญ่ น้องสาวของนันทวันเมฆใหญ่ โดยมีทายาทด้วยกันนั่นก็คือกษาปัทมสูต โดยสำหรับพ่ออี๊ดสุประวัติ และแม่นุช นีรนุช ปัทมสูต สองสามีภรรยานักแสดงอาวุโส ที่ท่านใช้ชีวิตร่วมกันมา สี่สิบหก ปีแล้ว โดยทั้งสองคนเผยว่า เส้นทางความรักของทั้งสองเริ่มสานสัมพันธ์มาจากละครดึกดำบรรพ์ที่ทั้งสองต้องร้องและลำร่วมกัน สมัยนั้นแม่นุชยังเป็นนักศึกษา ส่วนพ่ออี๊ดก็เป็นพ่อม่าย แม่นุชบอกว่าพ่ออี๊ดไม่ใช่ผู้ชายที่หล่อต้องตาต้องใจเลย เรียกว่าไม่ตรงสเปคสักอย่าง แต่สิ่งที่ทำให้ทึ่งคือความสามารถที่หลากหลายของพ่ออี๊ดนั่นเองค่ะทางฝั่งพ่ออี๊ดก็เช่นกันบอกว่าแม่นุชนั้นความสวยเป็นเรื่องรองแต่ชื่นชอบเพราะเป็นคนเก่ง โดยแม่นุชเล่าว่าคือตอนคบกันนะ หน้าตานี่ไม่เท่าไรหรอก บอกเพื่อนว่าพ่อเนี่ยยิ่งอายุมากยิ่งดูดีกว่าตอนหนุ่มๆมาก เพราะตอนที่จีบก็ไม่รู้สึกว่าหล่อแต่เขามีเสน่ห์ รู้สึกว่าคนนี้เก่งนะ รำละครได้ร้องเพลงไทยเดิมได้ แต่เวลาเขาเล่นละครโบราณ ทีท่าจะเป็นแบบธรรมชาติมาก รู้สึกทึ่งนะส่วนนี้ก่อน และอีกทั้งยังเผยเคล็ดลับว่าความรักของทั้งสองนั้นเป็นความรักที่แม้จะรักกันง่าย แต่หน่ายไม่เร็วอีกด้วย ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก Daily Life Express หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารา Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ